ดอกบัว อุ้ยดูรังนก รังนกกระจิบ เดินไหวไหมนะคนท้ายสุดเนี่ย
ไล่อยู่ไล่อยู่
อ๋อ
ไม่ได้มีตะขอนะสายบัว
เดี๋ยวนี่ตรงนี้มีตะขออยู่
ตะขอกระตุก
เดี๋ยวไปผัดสายบัว ผัดสายบัว
กระฉูด กระฉูด
ฮะ
กระฉูด
อ้าว
มันเหนียว
ไม่ใช่กระเฉดนะ
ไม่ใช่กระฉูดและกระฉูด
นี่พี่โตดูมะละกอ โอ้ย
ตัวอะไร
ตัว
ตัวเงินนะ
นีรนุช อุ้ยมาดูมะละกอลาวสิ เห็นไหมคะ มะละกอตำส้มตำนั่นเนี่ยพี่โต
ยังอ่อนอยู่
ยังเก็บไม่ได้เนาะ เดี๋ยวไปดู ดูใบกะเพรามีไหม ต้องค่อยๆเดินนะคะ เพราะว่าลื่น กะเพรา ไม่งาม มีดอกบัว อุ้ยรังนกเพียบเลย อ้ายมะเขือ มะเขือเคี้ย ใส่ถุงก่อน เก็บมะเขือกัน ใส่ส้มตำ อ้าวมีพุทราด้วย พุทราร่วง พุทรา อันนี้เลี้ยงหอย เดี๋ยวไปเก็บตรงนู้น กะเพรามี ต้นมันน้อย มะละกอ ถึงแล้ว ดอกบัว นี่ไงผักบุ้ง เอาไปไหนล่ะคุณเลยา
กินได้นะครับ
จ้ะ กินได้เลย เดี๋ยวต้องเอาทุเรียนมาปลูกใช่ไหม
ไม่ขึ้นก็บังคับให้มันขึ้น
ใช่
ไอ้ไหนที่ตาว่าไอ้ผักบุ้งอันนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ นี่แหละ นี่แหละ
งามไป
เอาคุณเลยาอยู่ไหนแล้วน่ะ อ้าวยังอยู่นู่นอยู่เลย
ผักบุ้งแดง
ยังอยู่ตรงนู้นอยู่เลย เนี่ยผักบุ้ง
แบบนี้มีเยอะไหมครับ
คะ
ผัดได้นะเนี่ย
อ๋อ อยู่ในสระเยอะ
เมื่อกี้เจอต้นเดียวเอง
ในสระมี นี่เนี่ยผักบุ้ง
อ๋อนี่ใช่ไหม
ค่ะ เด็ดได้เลย เราไม่ต้องซื้อกิน ผัดน้ำมันเนาะ
ครับ น้ำมันหอยนี่แหละ
จ้ะ
ผัดทั่วไปนี่แหละ
ไหนพี่โต ต้องดู โอ้ยดอกบัวบาน ไหนคะ ไอ้ดอกเดหลี ดอกไม้ไง
งามจังไม่ใช่ดาวกระจายนี่นะ
ฮะ
เนี่ยตัวนี้นะ
นั่นแหละนี่แหละไงดอกมันจะเป็นอย่างเงี้ยพี่โต
เอองามดี
ดอกเดหลี อันนี้ watercress กินได้หมดเลย มันจะมีตะขออ่ะ ไม่รู้เขาเก็บ ไม่รู้เก็บไว้ตรงไหน เก็บช่อกะเพราก่อน โอ้ยกระเจี๊ยบ กะเพรา มีกะเพรามะเขือ โอ้ฟักทอง ฟักทองกำลังมีลูกพี่โต ลูกน้อย ลูกน้อยน้อย อันนี้มะพร้าวน้ำหอมเนี่ยพี่โต จากอะไรนะบ้านแพ้ว ดินมันเหนียวไง ดินเหนียว ยายพี่โตมีมะม่วงด้วย
มีลูก
สองลูก
เห็นแล้ว ฮะ
สองลูก มะม่วงสองลูก ไงตะไคร้เพียบเลย เดี๋ยวเราจะตัดตะไคร้ไปทำกับข้าวกันนะคะ ต้นสักต้น อะไร นุ้ยข้าวโพด ยังไม่ได้รูปเลยลุงโตอ่ะ ถ่ายรูป โต เดี๋ยวเก็บบัวเก็บสายบัวไปผัดด้วยก็ได้เนาะ
กำลังหาอุปกรณ์อยู่
ตอนแรกเขามีตะขอนะ
เชื่อหรอก
ตอนนี้มันไม่รู้ไปไหน
อย่ามาอ้างผมไม่เชื่อ
เช้าๆอากาศ สดใส นี่ดูดอกบัวเลย เดี๋ยวจะเก็บฝักบัวกิน ดูกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ นี่ ตะไคร้ เจี๊ยบ แก่ซะแล้ว นี่อะไรเนี่ย น่าจะเป็น ผัก
เอาถุงให้คุณลิงกันดิ
ฮะ
ถุง
เดี๋ยวเราจะเก็บผักบุ้งไปผัดน้ำมันหอย นี่ บัว ฝักบัว ไม่ยอมเก็บ บัวไปไหว้ ไหว้พระ ไปไหว้แม่ที่บ้าน นี่ดอกไม้กำลังขึ้น อุ้ย โอ้ย ไปต้มจิ้มน้ำพริก โอเคค่ะ วันนี้ พามาชมบรรยากาศ ได้ผักบุ้งแล้ว เดี๋ยวยังเหลือสายบัว เมื่อวานฝนตกหนัก บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่นะคะ